พร้อมแล้วเปิดฤกษ์แต่งงานแพทริเซีย หลังจากที่นักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดแต่งงานเมื่อกลางปีที่ผ่านมา กลางสวนสาธารณะไฮปาร์คลอนดอน ท่ามกลางบรรยากาศสุดเรียบง่าย แต่บอกเลยว่าโรแมนติกเอามากๆค่ะ ล่าสุดวันนี้หนุ่มโน้ตได้ถือฤกษ์ดีเปิดตัวธุรกิจใหม่ ผลิตภัณฑ์โนล่าซูเปอร์ฟู้ดซึ่งเป็นธุรกิจที่เจ้าตัวนั่งแท่นบริหารเอง นอกจากนี้ก็ได้มาเผยถึงที่มาของผลิตภัณฑ์แบรนด์ของตัวเอง นอกจากนี้โน้ตวิเศษยังได้อัปเดตการเตรียมความพร้อมเป็นว่าที่เจ้าบ่าว และเปิดใจถึงนาทีตัดสินใจเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ซึ่งงานนี้ก็มีแพทริเซียได้หอบดอกไม้ มาให้กำลังใจหนุ่มโน้ตด้วยค่ะ โดยโน้ตกล่าวว่า ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วเรื่องงานแต่งก็เตรียมตัวอยู่ มีฤกษ์แล้วครับ ภายในปีนี้ก็จะเรียนเชิญทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบ อีกไม่กี่เดือนแล้ว คือจริงๆฤกษ์เราได้ปีนี้เลย ไม่งั้นก็จะเป็นปี 2024 ก็เลยคิดว่าเอาเป็นปีนี้เลยแล้วกัน ส่วนวันจะแจ้งอีกที แต่ประมาณเดือนธันวาคมครับส่วนคอนเซปต์ของงานก็แล้วแต่น้องแพทเขาเลือกเลย ส่วนใหญ่ถ้าเขาเคาะได้ผมก็โอเค ส่วนเรื่องธีมเดี๋ยวแจ้งอีกครับ ให้สิทธิ์น้องเต็มที่ ให้เขาตัดสินใจดีกว่า จะได้ไม่ต้องเถียงกัน เรื่องความคิดไม่ตรงกันไม่ค่อยมี จริงๆก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะส่วนใหญ่ความคิดหรืออะไรแบบนี้มันค่อนข้างตรงกันหมด ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60% แล้ว อยู่ในขั้นตอนอยู่ก็ตื่นเต้นครับส่วนเรื่องสถานที่ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที แหมทายาทรังสีสิงห์พิพัฒน์แต่งงานทั้งที เชื่อว่าต้องเป็นงานช้างแห่งปีอีกงานหนึ่งแน่นอนค่ะ